สวัสดีครับ เคยรู้สึกแบบอึดอัด ไม่อยากตื่นไปทำงานไหมครับ หรือว่าใจเต้นแรงทุกทีที่เห็นแจ้งเตือนจากหัวหน้า ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอเนาะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าจะรับมือกับเอ่อภาวะผู้นำที่เป็นพิษยังไงดี คือเรามีข้อมูลมาคุยกันไม่ใช่แค่แบบว่าก้มหน้าทนไปวันๆนะครับ แต่เป็นการวางตัวอย่างมีกลยุทธ์เลย เพื่อดูแลใจเราแล้วก็รักษาเส้นทางอาชีพไว้ด้วย
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องรู้จักก่อนว่า ลักษณะของผู้นำที่เป็นพิษเนี่ยเป็นยังไง มันเหมือนเรารู้จักอาการป่วยนะคะ จะได้รู้ว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่ สัญญาณที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็อย่างเช่น การเข้ามาคุมรายละเอียดงานทุกอย่างเลย หรือที่เรียกว่าเอ่อ micro management นะคะ
อ๋อ ครับครับจู้จี้จุกจิก
ใช่ค่ะ หรือการตำหนิต่อหน้าคนอื่น การโยนความผิดให้ลูกน้องตลอด หรือบางทีก็แย่หน่อยก็คือเอาผลงานเราไปเสนอเป็นของตัวเองเลยก็มีค่ะ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ มันมักจะสะท้อนความไม่มั่นคงข้างในของตัวผู้นำเอง หรือบางครั้งนะคะ ก็เป็นผลมาจากวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้น่ากังวลเหมือนกันค่ะ
ประเด็นเรื่องวัฒนธรรมองค์กรนี่น่าคิดตามเลยนะครับ เพราะเหมือนมันเป็นตัวเร่งให้ปัญหาแย่ลงได้จริง ๆ แล้วข้อมูลในบ้านเราก็น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าคนทำงานกทมเกินครึ่งเลยนะ ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเสี่ยงต่อภาวะหมดไฟ แล้วความเครียดจากงานก็เป็นสาเหตุหลักของคนรุ่นใหม่ด้วย
อืม
ผลกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องใจอย่างเดียวนะครับ แต่ร่างกายก็ฟ้องได้เหมือนกัน เช่น ปวดหัวแบบหาสาเหตุไม่ได้ มีผื่นขึ้นบ้าง
ค่ะ
ที่สำคัญคือองค์กรเองก็เสียหายนะ เสียคนเก่งๆไป เกิดภาวะสมองไหล และทั้งหมดเนี้ยมันกระทบคนทำงานมากๆเลย แล้วเราควรจะตั้งรับยังไงดีครับ
อืม ก็มีแนวทางที่เราพอจะปรับใช้ได้นะคะ เริ่มจากปรับมุมมองของเราเองก่อนเลย คือพยายามเปลี่ยนจากการเป็นเหมือนผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้สังเกตการณ์เชิงกลยุทธ์แทน มองสถานการณ์ตามจริง ลดเรื่องอารมณ์ลงหน่อย
ครับ
ต่อมาคือเรื่องการสื่อสารและการบันทึกหลักฐานค่ะ อันนี้สำคัญมาก เน้นใช้ข้อเท็จจริงคุยกันตลอดนะคะ แล้วก็ต้องสร้างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรไว้ เหมือนทำ paper trail นะคะ เช่น ยืนยันคำสั่งทางอีเมล แล้วก็จดบันทึกเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาไว้ละเอียดเลย วันเวลา ใครพูดอะไรทำอะไร แล้วผลกระทบคืออะไร
อืม อือหือต้องละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันเราได้ดีมากจริง ๆ สุดท้ายก็คือสร้างขอบเขตแล้วก็หาแนวร่วม ต้องหัดปฏิเสธงานหรือคำขอที่ไม่สมเหตุสมผลบ้างอย่างสุภาพนะคะ เป็นมืออาชีพ ปกป้องเวลาส่วนตัวเราด้วย แล้วก็ลองหาเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้นะคะ เป็นเครือข่ายคอย support กัน
การต้องคอยบันทึกทุกอย่างนี้ฟังดูอาจจะเหนื่อยนะครับ แต่ก็นั่นแหละมันคงเป็นเครื่องมือสำคัญจริง ๆ เนาะ ทีนี้ พอรู้วิธีรับมือเบื้องต้นแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ เราจะรู้ได้ไงครับว่า เมื่อไหร่ควรสู้ต่อ หรือเมื่อไหร่ที่แบบเออการหาทางไปที่ใหม่อาจจะดีกว่า
แล้วก็โอกาสเติบโตในงาน ความมั่นคงทางการเงินของเราด้วย แล้วก็มองภาพรวมวัฒนธรรมองค์กรด้วยค่ะ ว่ามันยังพอไปต่อได้ไหมสำหรับเรา
ครับ ถ้าคิดว่าถึงเวลาต้องไปจริง ๆ ก็ควรวางแผนการออกอย่างมืออาชีพนะครับ รักษา connection เท่าที่ทำได้ แล้วก็ใช้โอกาสตอน exit interview นะคะ ให้ feedback ที่เป็นประโยชน์เชิง system กับองค์กร ไม่ใช่แค่ระบายความรู้สึกส่วนตัวอย่างเดียว
อ๋อ น่าสนใจครับ การให้ข้อมูลเชิงระบบตอนออก อาจจะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ จัง ๆ ได้ในระยะยาวเนาะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลงมาดูอีกด้านบ้างครับว่า ลักษณะของผู้นำที่ดีจริง ๆ ที่ตรงข้ามกับความเป็นพิษเนี่ย เขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับ ผู้นำที่ดีนะคะ หลักๆ เลยก็จะมีเรื่องความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว ที่เราคุ้นเคยกัน คือเข้าใจอารมณ์ตัวเองจัดการได้ แล้วก็รับรู้อารมณ์คนอื่นได้ดี ตอบสนองเหมาะสม
ค่ะ ต่อมาก็คือการฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ ฟังเพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่รอจะพูด สาม คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจหรือ psychological safety คือบรรยากาศที่ทีมรู้สึกว่ากล้าพูด กล้าแสดงความเห็น กล้ายอมรับความผิดพลาด ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนอะไรไม่ดีกลับมา
อืม อันนี้สำคัญมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือการมอบอำนาจและความรับผิดชอบ ให้ทีมได้ตัดสินใจได้เติบโต ผู้นำแบบนี้จะสร้างแรงจูงใจจากข้างใน ไม่ใช่ปกครองด้วยความกลัว แล้วก็พร้อมรับผิดชอบร่วมกับทีมเสมอค่ะ
สรุปกลยุทธ์สำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะครับสำหรับการรับมือสถานการณ์ท้าทายแบบนี้ ก็คือ หนึ่ง. ปรับมุมมองเราให้เป็นนักกลยุทธ์ สอง. สร้างเกราะป้องกันด้วยการสื่อสารที่เน้นข้อเท็จจริง แล้วก็บันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ สาม. กำหนดขอบเขตให้ชัดเจน สี่. สร้างเครือข่ายพันธมิตรที่ไว้ใจได้ และสุดท้ายคือประเมินสถานการณ์อย่างมีเหตุผล ว่าจะไปต่อหรือจะมองหาทางเลือกใหม่
ว่าข้อได้เปรียบของผู้รอดก็ได้ค่ะ คือบางทีการที่เราผ่านประสบการณ์ยากๆ แบบนี้มาได้เนี่ย มันอาจจะช่วยขัดเกลาทักษะสำคัญบางอย่างให้เราโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ อย่างเช่น ความฉลาดทางอารมณ์ ที่อาจจะสูงขึ้น หรือความสามารถในการฟังอย่างเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่ดีในอนาคตนะคะ ก็อยากชวนให้เราลองใช้โอกาสนี้ ตั้งคำถามกับตัวเองดูค่ะว่าประสบการณ์ครั้งนี้มันสอนอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมการทำงานแบบไหน ที่จะช่วยส่งเสริมให้เราเติบโตได้อย่างแท้จริงต่อไปค่ะ